อันแล้วดูดดีๆไม่เอา เงี้ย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 แม่ลุกเลย กดกินเลย นั่งดูดดีๆไม่เอาเห็นไหมแม่ลุกหนีเลย อดกินเลย ทำไงเลยทีนี้ ทำไงเลยทีนี้อดกินเลย แม่หนูยังบ่อิ่ม ให้หนูกินน้ำแน่ เฮ้ยเฮ้ยลบลบลบ ยืนดูดก็ได้เว้ย ใช่ไหม ยืนดูดก็ได้เว้ย แม่ก็กินหญ้าไปลูกก็ดูดไป ระวังเด้อระวังหลบแม่ด้วยเด้อ ค่อยดูดตรงนี้ก็ได้ สำหรับแม่มือใหม่ครับอีกอะ สิบตัวนี่ก็ยั้วเยี้ยเลยนะ ใช่ไหมสิบตัวยั้วเยี้ยใช่ไหม เวลาเขาให้นอนดูดตัวเองบนอ่ะ แม่หนูยังไม่อิ่ม เบ้ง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 ขอหนูดูดอีกทีนึงนะ ระวังระวังระวังเออนี่ดูดดีๆเนอะ ไอถุงเท้าเนี่ย เสียงดังกว่าพวก ไปคุยอะไรกับแม่ฮะ เขาดูดนมกันตัวเองไปคุยอะไรอ่ะ อืม จะได้ดูดไหมนี่ แม่หนูดูดหน่อยหงายหน่อยหงายหน่อย น่ะนะน่ะนะ แม่จ๋าให้หนูดูดหน่อยนะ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  เพิ่งทานข้าวเสร็จให้แม่พักแป๊บนึง ปวดท้องก็ปวดปวดฉี่ก็ปวดประมาณนั้นเวลาทานข้าวไปใหม่ๆ เอาเพิ่งมากวนได้ไหมคะ ทานข้าวหมดไหมเออเหลือแต่ราง เหลือแต่กระแป๋งครับ สามโมง เย็นกว่าๆนี่ท่านจะต้องกินข้าวแล้วแม่นางนี่ ก็เลยไปสี่โมงสี่โมงครึ่งแล้วก็ต้องโวยวาย นางหิวแล้วนางยังไม่เอาอะไรแล้ว ใช่ไหมนางหิวแล้วนางยังไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหม ไม่ให้กินไม่ให้ดูดนมเล่นก็ได้เว้ย อืมความซนของเด็กๆนะคะ ป้าน้อยเฝ้า สิบกว่าวันก็ยังนอนเฝ้าอยู่ ตอนกลางวันนี่ถ้าเกิดจะไปเกี่ยวหญ้าให้วัวนี่ต้องเอามาไว้อีกฟากหนึ่งนี่ฟากที่ป้าน้อยอยู่เนี่ย มีเลียรางให้เขา มีที่นอนให้เขา แล้วป้าน้อยก็นอนเปลข้างบนนี่ ที่นอนเด็กๆตอนกลางวัน เอาผ้านวมปูเขาซะ มีรางกระป๋องน้ำไว้แต่ตอนนี้น้ำแห้ง อะไรนะอาหารเลียรางไว้ตรงนี้เผลอไม่ได้ไก่มากินหมด จะให้ดูดอีกไหมเนาะ นั่นเห็นไหม แม่ใจดีเบ้ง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  แม่เบ้งเบ้งเบ้งให้หนูดูดหน่อยนะ แม่อย่ามัวแต่เล่นกระป๋องดิ มันไม่มีแล้วแม่จ๋า นั่น จะได้กินไหมเนี่ย เบ้ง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  บางตัวก็ไปเล่นเชือก บางตัวก็ไปกินหญ้า บางตัวก็มาคุยกับคุณแม่ อ่ะลูกอีกอะเห็นไหม อืมอืม เก็บกระป๋องก่อนไหมเธอ ตั้งใจให้ลูกเธอดูดดีๆดิ มีอยู่ตัวนึงปากเขาจะขาวเท้าก็จะขาวสี่ข้างเลย มือสองข้างเท้าสองข้างปากขาวหมด เฮ้ออดเลย ตามดิตามตามตาม ตามดูดนมอีแม่ดีกว่า อีแม่อีแม่หนูยังบ่อิ่มว่ะยืนดูดได้บ่ เนี่ยยืนตรงเนี้ยดูดตรงเนี้ย โอ้ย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 ดูเด็กด้วยดูเด็กด้วย นั่นเห็นไหมเวลาเขาทานข้าวอิ่มแล้วเขาจะไปหาที่อึที่ฉี่เขาอยู่ ไม่ให้ออกไม่ให้เข้าไปหาก็ร้องจะหาแม่จะหาแม่ ไม่นางไม่ยอมให้กินเห็นไหม ไปตรงไหนดีวะเอ้ยระวังระวัง ข้างหลังมีไหมนั่นน่ะ อย่าเสียงดังเหมือนเมื่อกี้อีกนะ อย่าแย่งกันอย่างนั้นนะลูกนะเดี๋ยวมันอีนางลูกอีกอะ โอ้ยโอ้ย เจ้านี่ไปดู เล่นจีบแม่เขานุ่น มันไม่ใช่นม เต้าหนูอยู่ไหนวะ เต้าหนูอยู่ไหนวะ นั่นเริ่มละเริ่มละสงครามเริ่มแล้วค่ะ ไอ้นั่นนั่นแม่ไม่ให้นะแม่ไม่ให้นะ เสียงดังแม้แต่ตัวเดียวนี่แม่คว่ำเลยนะ นั่นเห็นไหม เท้าถีบอีกต่างหากนั่นเห็นไหม หิวน้ำหรือเปล่าเขา น้ำหมดแล้วน่ะ น้ำหมด อดเลยน้ำหมดอดเลย พี่น้ำพี่หมดอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อยไปตักให้นะ เดี๋ยวค่อยไปตักให้นะเออน้ำหมดเหรอ หิวน้ำใช่ไหม เท่านี้ก่อนเด้อจ้ะ ไปแล้วเด้อจ้ะ น้ำก็หมดเอาไปหาน้ำให้เขาก่อน เอานอนดีๆนอนดีๆเอาเอา เอาต่อไปแล้วเชียว ดูรอบนี้จะเงียบไหม ตัวไอตัวถุงเท้าเท้าขาวๆน่ะ ทำเสียเรื่องทุกทีเวลาดูดนม มัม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  ไปละเด้อค่ะเด้อป้าน้อยมา เอาหมูมาฝาก พอหายคิดถึงกันมั่งเนอะค่ะ คิดถึงเนอะทุกคน ป้าน้อยตัวดำบนดอยนะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆไปละค่ะ